มาเอาแต่หานางงามๆข่อยอยู่เขากัน
อ่าวันนี้กินข้าวกับส้มตำเปิด
ไปกันเลย
ปิ้งเนี้ย
ปิ้งซีน
เนื้อบวงค่ะ
ปิ้งซีน เนื้อยังเนี่ย เนื้อวัว
อืม
ปิ้งซีนนะเนี่ย
เนื้อวัว
ปาด อันนี้ขี้เหล็กขี้เหล็ก อันนี้ก้อยกุ้ง
อืม
ก้อยกุ้งตำบักหุ่งอันนี้คือ
นี่ ขัวไข่ใส่เห็ด
หัวไข่ใส่เห็ดโอ้ยฝีมือนี่นี่ โอ้เป็ดจะแซ่บไปซื้อเขาก็เด้
เอาเอา
อย่ายนี่จะสดคำใหญ่หลาย
จะเนื้อกินเราเล่า
แซ่บเนาะ มาทำแม่มากินน้ำกัน
เอิ้นเด้อเอิ้นเอาเอิ้นเอาผู้บ่าวน้ำแน่นน่ะนะค่ามี
มาเด้อผู้บ่าวเอ้ย ผัวเขาดอกว่า
อย่ามักเด้
หัวเขาผู้เบาเฮาสร้างหัวมันเถอะ
อย่าไปหลงเด้ออย่าไปหลงมักผัวเขาได้มันสิยากเด้อเจ้า
ผู้สาวผู้เดียวหั่นล่ะนี่
อิหยังก็แม่
มีผู้สาวผู้เดียวหั่นล่ะ
เออมีผู้สาวผู้เดียวเนาะ
หัวเขาเลยผู้เบาเฮา
สาวใส่ ผัวเขาผู้บ่าวเฮาอ่ะ
คนละตอน
ผัวเขาผู้บ่าวข่อย
อย่าอย่าอย่ามันสิเกิดเรื่องเกิดเล่าเอาเอาเอาตามนี่แหละประเพณีเฮานี่แหละเนาะยาย มันบ่ดี
ไปเขามากินเขาเสียน้องค่ะ
<laughs> มันสิบ่แซ่บที่เว้าเรื่องผัวเขาบ่ <laughs> ไปกันเด้อไปเอาเขากัน